ตัวนั้นก็ลงก่อน
เราก็ลมพลัง มด
พลังมดนะคะ
พลัง ผัว
เอาลงไปเลยเพราะว่ามันลม
พลังมดง่ามไง
งามเล็กงามใหญ่นะคะ
โอ้
อ้าวพลังมดพลังมด
เจ็บหักหมดเลยนี่ เดี๋ยวลงหักหมด
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เย็นให้ไปจับทางนู้นบอก หรือจับทางไหน
เดี๋ยว
ไปมาที่เดิมมันมีอยู่
ถอดเสาขึ้นมาถอดเสาขึ้นมา ทางนี้
อันนี้ค่อนข้างนั่นแหละ
แม่ดาให้สูง
เอามันคือว่าออกแม่มันต้องไขก่อน
ค่อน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 มึงเนาะ
มันมีอันขันอยู่
ค่อนค่อนมึงเนาะ
โอ้ย โอ้ยเหม็นแท้
โอ้ มันต้องคลายน็อตนี้ออกก่อน
ให้ลงวางไหม
ต้องคนก่อนดู
มันติดโอ้ย
ตัวไฟก่อน
มาจากทางนี้กู
มันคด
มันไม่ได้มันหนอดขันน็อต
หรือว่าเราชูไปอีก หน่อยหนึ่งให้มันวิดอันนี้นะ
อ้าวถอยไปอีกว่ะ
เออ
ถ้ายกขึ้นเลยบ่ได้บ่
แหมยกยกยกถอยถอยไปเลย
เอาถือไป
ฮันเด้ฮันเด้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นนึงนั่นนึง
เดี๋ยว ใช้เอาขึ้นบ่
แม่นเพื่อจะเอา
เอา เอาได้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 หมดแล้วแหละ
เริ่มหมุนแล้วเริ่มหมุนแล้ว
เอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว เหลือนิดเดียว
เออ เดี๋ยวจับไปก่อน
ต่อจำหมด
จับไปก่อน เอาทอดตัวนั้น
เดี๋ยวผมไปยกให้ ประคองไหม
ที่นักเกินไปแล้วมั้ง
โอเคได้แล้ว
เอาพูดแล้วเนี่ยพูดแล้วเนี่ย
ค่อยๆเด้อประดาเด้อจะกลัวบอกไปก็ได้เลยให้มันอยู่นั่นแหละ
ได้แล้ว
แล้ว เดี๋ยวเอาเงินให้สำเร็จพลังมดนะคะ
พลังงดงาม
พลังมดงามมดแดง
วันนี้ก็
มีหมดเลย
เรียบร้อย
เดี๋ยวทีมลุงมาให้เอาขึ้นเนาะ ลุงพลมาก่อนนะครับ
แอนมินจะกลับแล้วเหรอ
ว่าเรามีแต่สวนะครับตอนนี้
สวก็กลัวไว้ก่อน สวปิดกล้องไว้เลย
โอ้แล้วเหรอครับเนี่ย เดี๋ยวลงเอา ขาออกถอดขานะครับเดี๋ยวลงเก็บไว้ก่อนลมแรงนะเมื่อคืนเนี่ย ลมแรงนะครับ FC นี่ครับช่วยกันลงสองหลังแล้วเรียบร้อย
ไม่ได้ออกซิมเลยฮะ
แก้วไปนั่งแก้ว นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยสองหลัง ช่วยกันนะครับทุกคนพลังมดแอดมินก็ ขอ3ตัวตรงอยู่นะครับผม เปรี้ยวนะฮะ มีน้อย
กลับบ้านแล้วนะปู
กลับแล้วนะปู่โอ้ น้อย
น้อยปกปักรักษาเด้อลูกเด้อ
น้อยจะกลับบ้าน
ทุกคนไป ปลอดภัยขาไปขากลับเด้อลูกเด้อ ไปสาธุบุญเด้อ สาธุเลย
ขอพรปู่แล้ว กลับบ้านนะกลับบ้านนะ
นี่นะบรรยากาศล่าสุดนะครับ ก็ กำลังพลก็หายไปอีก3คน3ท่านนะครับ ก็เหลืออยู่ เท่าที่เห็นนะครับผมนี่นะครับเหลืออยู่เท่าที่เห็นเนี่ย
ไม่กลับมาเหรอ
แอดมินน้ำตาไหล แอดมินร้องไห้เลยนะครับผม สีตานี่ยังเข่าตามาก็สีตา
อะไรเข้าตาวะ อะไรเข้าตาลูกโอ้ปู่เอ้ยเอาออกให้ แอดมินน้อย
นะครับบรรยากาศสดๆเรียวๆ
มดกัด มินมินจ๋ามิน มินจ๋า
มีนจะอยู่กับปู่
มินจ๋า มินจะอยู่กับชีเหรอคะ
มีน
ร้องไห้เลยเหรอลูก
มีร้องไห้เลยมีร้องไห้นะครับ
เขาบอกว่าไม่กัดนะเขาบอก
มินจะกลับไหม
เอาขึ้นมาผู้เดียวด้วยอย่างนี้เนี่ย
ดูพี่น้อง มองไม่เห็นใครเลย
โอ้
ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
รถยังไม่เปิดประตูแล้ว
มินขึ้นฝั่งนี้ ขึ้นฝั่งนี้
ใครเปิดให้มินเนาะ ใครจะเปิดให้เนาะ แม่คิดถึงย่าอาชีบ่ฮะ
เปิดเอง
เปิดเอง
โอ้ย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 เปิดไม่ได้
โอ้นักเลงพอเปิดเอง เอาให้โหนให้โหนโหนโหน
<laughs> โหนโหนโหน
โอ้เก่งจัง
โหน
โอ้เก่ง
โหนโหน อะไรเข้าตานะมินอะไรเข้าตามินน่ะอะไรน่ะดูซิเอาออกดูซิ มินอ้าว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 
นักบินแล้ว
อ้าว
ให้แม่ธรณีปกปักรักษาบ่ลูก
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี
นี่ครับ
มาก่อนมาก่อนมาก่อน
สด เรียวๆนะครับที่ลานปู่ปาริจิต
ไปหาคุณยายแล้ว
นี่ครับเต็นท์ก็เอาลงแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับ โดนลมพัด มัน ล้มแค่ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งเราก็เอาตรงกลางลงนะครับเมื่อกี้ ก็รวมพลังกันนะครับ ทุกท่านเลย วอหรือไม่สวนะครับ FC ขอช่วยกันนะครับ ช่วยกันดูแลรักษาพื้นที่นะครับ ลุงกับป้าไม่อยู่ ส่วนร้านกาแฟก็ปิดนะครับ ปิดแอดมินก็จะกลับนะครับ ร้านกาแฟปิดเห็นว่ากลับประมาณ 3-4 วันนะครับ ประมาณ 3-4 วัน ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตสดๆที่นาลุงพลนะครับ นาลุงพลวังปู่ปาริจิต ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทุกช่องนะครับ ให้ทุกช่อง ที่อยู่กับลุงพลป้าแตนนะ ไม่ว่าอยู่ทุ่งนาหรือว่าอยู่ที่งานบุญกฐินนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาพูดคุยทักทายกัน อัปเดตทั้งวันนะวันนี้ <laughs> อัปเดตทั้งวันที่นาลุงพลนะครับ ก็อยู่ยาวครับ อยู่ยาว 3 วันเลยนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็จะเดินทางกลับพรุ่งนี้นะครับ วันอาทิตย์ ก็เดินทางกลับอุดรพรุ่งนี้นะครับ ช่วงประมาณสักบ่ายบ่ายๆนะ บ่าย 2 บ่ายโมง บ่าย 2 บ่าย 3 นะครับ ประมาณนี้ โน่นนะ ฝั่งโน้นนะครับ แอดนะครับ
ถ้าเอาให้ 500 นี่ โอ้โห คงจะไม่มา
บรรยากาศที่น่ารักนะครับ อบอุ่นมากนะครับ โอเคนะครับ อัปเดตล่าสุด แชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานของลุงพลป้าแตนทุกๆท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ FC ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ คิดหวังสิ่งใดสมมาตรดังปรารถนาทุกประการนะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ 20 ธันวานี้นะครับ ลุงพลป้าแตน ต้องชนะแน่นอนนะครับ สวัสดีครับผม